หนึ่งใน สิบสาม เมืองสยองอาถรรพ์ผีดุ เชอร์โนบิลเมืองสยองที่ยูเครนคนกลายพันธุ์โศกนาฏกรรมแห่งประวัติศาสตร์โลกที่นี่เป็นเมืองที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมช็อกโลกที่เรียกได้ว่ารุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกนั่นคือการระเบิดของเชอร์โนบิลโรงงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หรือเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนจัดอันดับความรุนแรงไว้ที่ระดับ เจ็ด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตามมาตราระหว่างประเทศว่าด้วยเหตุการณ์ทางนิวเคลียร์ปริมาณกัมมันตรังสีรุนแรงกว่าระเบิดปรมาณูที่ถล่มเกาะฮิโรชิมาในสงครามโลกครั้งที่สองถึงสี่เท่าและต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบสี่ ศูนย์ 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 ปีกว่าจะสามารถกลับมาอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยผลจากการระเบิดทำให้เกิดขี้เถ้าปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่บรรยากาศปกคลุมทางตะวันตกของสหภาพโซเวียตยุโรปตะวันออกยุโรปตะวันตกยุโรปเหนือทั้งการยูเครนเบลารุสและรัสเซียทำให้มีเหยื่อทั้งสังเวยชีวิตป่วยเป็นโรคมะเร็งกลายพันธุ์ผ่าเหล่าหรือพิการไปเป็นจำนวนมาก ผลการจากระเบิดทำให้ต้องอพยพประชากรมากกว่า สามแสนสามหมื่นหกพัน คนออกจากพื้นที่อย่างมีผู้เสียชีวิต สี่พัน คนผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งจากการสัมผัสกัมมันตรังสีจนร่างกายผิดปกติไม่เหลือเขามนุษย์สูงถึง หกแสน คนหลายคนอาจจะเคยเห็นหรือได้ยินเรื่องราวอันน่าสยดสยองของ เชอร์โนบิลในยูเครนมาแล้วบ้างตามภาพต่างๆในหน้าอินเทอร์เน็ต หรือหนังสยองขวัญที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆของเชอร์โนบิลแต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงของโศกนาฏกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความรุนแรงที่สุดของประวัติศาสตร์โลกเชอร์โนบิลตั้งอยู่ในเขตของเมืองพริเพียตประเทศยูเครนซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เชอร์โนบิลในสมัยที่ยังเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตความน่าสะพรึงกลัวได้เกิดขึ้นหลังจากอุบัติเหตุครั้งประวัติศาสตร์ ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมื่อเครื่องปฏิกรณ์ตัวทอ นี่สี่เกิดเหตุระเบิดขึ้นในระหว่างการทดสอบความปลอดภัย ในภาวะฉุกเฉินอุบัติเหตุ จากการทดสอบดังกล่าวเป็นผลมาจากการออกแบบที่บกพร่องการขาดความชำนาญรวมถึงการประสานงานของเจ้าหน้าที่และกลายเป็นเหตุโศกนาฏกรรมช็อกโลกที่เรียกได้ว่ารุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกจัดอันดับความรุนแรงไว้ที่ระดับ เจ็ด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตามมาตราระหว่างประเทศว่าด้วยเหตุการณ์ทางนิวเคลียร์ที่ทำให้มีเหยื่อทั้งสังเวยชีวิตป่วยเป็นโรคมะเร็งกลายพันธุ์พาเหล่าหรือพิการไปเป็นจำนวนมาก ผลจากการระเบิดหลายครั้งทำให้ทั้งเหล็กและคอนกรีตที่สร้างครอบเครื่องปฏิกรณ์แตกกระจายปล่อยกัมมันตรังสีพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่บรรยากาศปกคลุมทางตะวันตกของสหภาพโซเวียตยุโรปตะวันออกยุโรปตะวันตกยุโรปเหนือทั้งการยูเครนเบลารุสและรัสเซียต้องอพยพประชากรมากกว่า สามแสนสามหมื่นหกพัน คนออกจากพื้นที่อย่างฉุกเฉินมีผู้ได้รับผลกระทบจากการระเบิดโดยตรงมากกว่า หกแสน คนมีผู้เสียชีวิตทันทีหลังการเกิดระเบิด ห้าสิบหก คนแต่ผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งจากการสัมผัสกัมมันตรังสีอาจสูงถึง สี่พัน คนปริมาณของรังสีที่แพร่กระจายออกมาจากการระเบิด ครั้งนี้มีอานุภาพมากกว่ารังสีจากระเบิดปรมาณูที่ถล่มใส่ เมืองนางาซากิ และฮิโรชิมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอย่างน้อย สองร้อย เท่า และลอยสู่ชั้นบรรยากาศยาวนานถึง สิบ วันเมืองพริเพียตจึงถูกทิ้งร้าง เนื่องจากระดับการแพร่กระจายของกัมมันตรังสีที่อยู่ในปริมาณสูงแต่ก็ไม่ทันการแม้จะมีการอพยพชาวเมืองออกจากพื้นที่ทันทีภายในสองวันหลังเกิดเหตุการณ์ ซึ่งในช่วงเวลานั้นหลายคนได้รับรังสีเปื้อนในระดับสูงไปแล้ว บริเวณป่าหรือรอบพื้นที่ที่เกิดการระเบิดมีชื่อใหม่ว่าป่าแดง เนื่องจากรังสีนิวเคลียร์ทำให้ใบไม้กลายเป็นสีน้ำตาลแดงแทบทั้งหมด นอกจากนี้สัตว์ต่างๆที่อยู่ในละแวก สามสิบ กิโลเมตร รอบโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลก็มีอัตราการตายก่อนอายุขัยสูงมากขึ้นอีกทั้งยังมียีนที่ผิดปกติไม่ใช่แค่ในสัตว์เท่านั้นแต่รังสีนิวเคลียร์ยังมีอานุภาพส่งถึงคนอีกด้วยตัวอย่างก็คือตาของนักดับเพลิงที่ชื่อวลาดิมีร์ ปราวิก เปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีฟ้าอย่างน่าตกใจแม้ในช่วงแรกรัฐบาลโซเวียตจะปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นและประกาศว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ส่วนการแพร่ระบาดของกัมมันตภาพรังสีก็มีปริมาณเท่ากับเครื่องเอ็กซเรย์เท่านั้น แต่การปนเปื้อนระดับสูงนี้ได้ส่งผลอย่างเห็นได้ชัดทั้งจากประชาชนในพื้นที่ที่เริ่มมีอาการผิดปกติต่างๆ การกลายพันธุ์โรคมะเร็งร้ายที่ฆ่าชีวิตชาวเมืองทำให้ประเทศสวีเดนเป็นประเทศแรกที่ประกาศต่อชาวโลกถึงหายนะจากการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลแม้จะผ่านมานานกว่า สามสิบ ปีในทุกวันนี้เชอร์โนบิลเมืองพริเพียตยังคงถูกทิ้งร้าง เนื่องจากต้องกำจัดพลูโตเนียมที่แพร่กระจายปกคลุมไปทุกหนแห่ง โดยคาดว่าต้องใช้เวลามากกว่า สามร้อย ปี เพื่อให้เมืองกลับมาดังเดิมภัยมืดจากผลกระทบของกัมมันตภาพรังสียังทำร้ายชีวิตผู้คนที่อาศัยใกล้เมืองเชอร์โนบิลต่อไปเด็กจำนวนมากเกิดมาพร้อมกับโรคแต่กำเนิดมีการกลายพันธุ์ในยีนหรือโรคมะเร็งหายาก และยังคาดว่ากัมมันตภาพรังสีจะส่งต่อไปยังอีกหลายชั่วอายุคน